มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านพ่อเอกรู้โตแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่ได้มีการบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะเรียกได้ว่าสำหรับการบูลลี่อุ๋งอิ๋งนะคะแอดมินได้มีการเอามานำเสนอนี่หลายต่อหลายทีแล้วเด้ค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าก็ยังคง มีคนแบบบูลลี่มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่เข้าใจคือกันนะคะว่าสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะเพิ่นเพิ่นแบบ คิดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะจั่งแบบได้มีการบูลลี่คนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เข้าใจคือกันว่าเพิ่นคิดอิหยังอยู่นะคะต้องเป็นคนที่แบบจิตใจแบบ อันนี้คักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านพ่อเอกถึงกับบอทนค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้สำหรับพ่อเอกก็บอกว่าใครรู้จักคนนี้บ้านอยู่แห่งหนตำบลใดทักข้อความมาหาผมหน่อย จะทำเป็นตัวอย่างพันนะพี่น้องเป็นจังใด แอดมินก็เชื่อว่า ในเรื่องของการบูลลี่นะคะ พ่อเอกนี่ พอพอหลายคนแล้วล่ะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะพอหลายคนแล้วล่ะแต่เชื่อว่า บุคคลบุคคลนี้ต้องแบบว่าให้ หลายเพียคักส่ำใดนะคะพ่อเอกจังบ่ทนขนาดนี้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะกะ ในเรื่องของการบูลลี่คนอื่นค่ะพี่น้อง นะคะตามที่เฮาพากันได้ รู้กฎหมายมาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ผิดกฎหมายเต็มๆในเรื่องของการว่าให้บุคคลอื่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แบบเป็นการเอ่ยชื่อจังซี่แหมนะคะแล้วก็ว่าคนอื่นในแบบทางเสียๆหายๆอย่างที่หลายคนพากันรู้กฎหมายนั่นนะคะพี่น้องว่า ผิดเต็มๆนะคะผิดเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วสำหรับ หลายคนถึงแม้ว่าสิรู้กฎหมายค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ ยังคงแบบได้มีการว่าให้คนอื่นอยู่คือเก่าแอดมินก็บ่แน่เข้าใจคือกันนะคะว่าเพิ่นเพิ่นแบบ อ่าเฮ็ดไปเพื่อหยังเนาะพี่น้องเนาะนะก็เป็นเรื่องเดิมๆนั่นนะคะพี่น้องนะก็เป็นการบูลลี่ เรื่องมืออุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละ แอดมินอยากสิบอกนะคะว่า สำหรับคนที่มาบูลลี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ ผู้ใดก็ตามนะคะสิเป็นแบบ ก่อนหน้านี้ที่เคยว่าให้น้องหรือว่ากำลังสิว่าให้น้อง นะคะบ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามค่ะพี่น้องที่คิดอยากจะว่าให้น้อง แอดมินอยากสิบอกว่าลองลองแบบ อ่าเบิ่ง ย้อนเบิ่งเจ้าของ ย้อนเบิ่งครอบครัวเจ้าของ ให้นึกถึงใจเขาใจเราก่อนค่ะพี่น้อง ลองย้อนเบิ่งครอบครัวเจ้าของนะคะว่าครอบครัวเจ้าของนี่ ดีทุกคนละบ่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ละบ่ นะคะให้ย้อนเบิ่งเจ้าของซะก่อนนะคะไม่ให้นึกถึงใจเขาใจเราค่ะพี่น้อง คันสมมุติว่า มีคนมาว่าให้เจ้านะคะ เจ้าสิรู้สึกจั่งใด เจ้าสิรู้สึกเครียดบ่นะคะ หรือว่าเจ้าแบบ ถึงแม้ว่าสิคน ถึงแม้ว่าสิมีคนมาว่าเจ้าก็แบบเฉยๆจั่งซี้แหมนะคะ โอ้ อันนี้ก็เกินไปเดะค่ะพี่น้อง คันมีคนว่าให้แล้วแบบรู้สึกเฉยๆแล้วแบบบ่รู้สึกหยังจั่งซี้ก็ถือว่าคักเติบแบบนี้นี่ควรไปหาหมอได้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็คือจั่งว่านั่นน่ะนะให้นึกถึงใจเขาใจเราค่ะพี่น้องนะก่อนที่สิไปว่าให้คนอื่นเนาะพี่น้องเนาะให้คิดว่าเออคันแบบมีคนมาว่าให้เรา เราก็สิบ่เครียดแหน่บ่ก็คือกันค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าไปว่าให้อุ๋งอิ๋ง คันอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการแบบมาเห็นคอมเมนต์มาเห็นข้อความแบบมีคนมาว่าให้น้องนะคะในเรื่องของการบูลลี่มือมือน้องจั่งซั้นจั่งซี้ หมู่เจ้าก็สิบ่คิดแหน่ติว่าน้องก็สิเครียดคือกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วสำหรับบุคคลที่ทางด้านพ่อเอกได้มีการอ่าโพสต์นี่นะคะก็อ่าสิว่าจั่งใดล่ะก็ว่าให้อุ๋งอิ๋งแบบเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อเอกก็บอกว่าผู้ใดที่รู้จักบุคคลบุคคลนี้ให้ทักข้อความมาหาพ่อเอกแหน่บ่อ่าทางนั้นพ่อเอกบอกว่าสิจัดให้เป็นตัวอย่างหั้นนะพี่น้องเป็นจั่งใดพ่อเอกพูดคักขนาดนี้ค่ะพี่น้องว่าสิจัดให้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วสิมีคนแบบกล้ามาคอมเมนต์บูลลี่ให้อุ๋งอิ๋งอีกอยู่บ่แอดมินก็คิดว่าก็มีคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องบ่จื่อบ่จำดอกสำหรับคนหมู่นี้นะคะเป็นเป็นชนิดที่แบบว่าเห็นคนอื่นแบบได้ดีบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแอดมินก็อยากสิบอกอยู่นะคะว่าสำหรับคนที่มักบูลลี่มืออุ๋งอิ๋งมักสิว่าอ่ามือน้องจั่งซั้นจั่งซี้นะคะถ้าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่รักอุ๋งอิ๋งจริงนะคะหลายคนสิคิดว่ามือมือนี้คือมือหมานคือมือหมานผู้ใดจับแล้วก็ได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะนะคะแอดมินก็อยากสิฝากบอกถึงคนที่แบบมาบูลลี่น้องนะคะลองเปิดใจเนาะพี่น้องเนาะลองเปิดใจคันหมู่เจ้าบ่แน่เดะคันได้ไปจับมือหมานอุ๋งอิ๋งแล้วอาจสิโชคดีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็นั่นน่ะค่ะพี่น้องนะก่อนที่สิว่าให้ผู้ใดให้นึกถึงใจเขาใจเราซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคนเราค่ะพี่น้องก็บ่สามารถที่สิเลือกเกิดได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลือกที่จะเป็นคนดีได้นะคะอย่างอุ๋งอิ๋งก็เฮ็ดให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะพี่น้องนะคะถึงแม้ว่าอ่าในเรื่องของมือน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่าบ่คือมือคนทั่วไปนะคะแต่ว่าน้องก็เลือกที่สิทำความดีได้นะคะแต่ อ่าก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของอุ๋งอิ๋งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือมือนี้หลายคนมองว่าถือว่าเป็นมือโชคมือลาภค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็อยากสิให้อุ๋งอิ๋งได้รู้นะคะว่า น้องอย่าสะแบบ น้อยใจอย่าสิแบบเครียดนะคะที่มือเจ้าของเป็นแบบนี้ น้องน้องอย่าสะเครียดเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่า นี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่สิว่าจั่งใดล่ะภูมิใจในตัวน้องเนาะพี่น้องเนาะภูมิใจในตัวน้องไม่ว่าน้องจะเป็นอย่างไรก็ตาม เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ฮักที่น้องเป็นน้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับมือมือนี้ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นมือโชคมือลาภของใครหลายๆคน เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ในเรื่องของการบูลลี่คนอื่นนะคะในเรื่องของการว่าให้คนนี่ ก็มีมาตลอดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเราสามารถ เว้าพื้นได้เดะสามารถเว้าพื้นได้แต่ว่า เว้าแบบ อาจจะเว้าเว้าบ่ได้เป็นการเว้าแบบเป็นการพิมพ์ลงสาธารณะจั่งซี้แหม แฮ่งเป็นการเว้าแฮ่งเป็นการพิมพ์ลงสาธารณะนี่ รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ผิด เนาะพี่น้องเนาะนะคันเราเว้าแบบแค่คนสองคนภายในแบบครอบครัวจั่งซี้แบบบ่ได้มีการโพสต์ลงสาธารณะบ่ได้มีการพิมพ์ลงสาธารณะ บ่ผิดค่ะพี่น้องแต่ว่าก็คือจั่งว่านั่นล่ะ นะคะบ่ว่าสิเป็นการบูลลี่การว่าให้ผู้ใดก็ตามบ่เป็นตาว่าให้จักเม็ด เนาะพี่น้องเนาะคนเราก็นั่นล่ะคือจั่งว่านั่นล่ะไม่สามารถที่จะ เลือกเกิดได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็สู้ต่อไปสำหรับมือมือนี้ล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้น้อง มีทุกมื้อนี้เฮ็ดให้น้องดังขนาดนี้ก็ญ้อนมือหมานมือนี้ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ